เด้อพี่น้องเอ้ย
ยาสมุนไพรใส่นำหัวนกเขา
ใส่สมุนไพร ต้มไก่ใส่สมุนไพรครับ ได้ไก่บ้านมาแต่ไสยาย ไปอุบล
ไปอุบล เขาฝากมาให้
ไก่อุบลครับ โอ้ย ใหญ่
เอามันเดือดแล้ว
หลายเติบ
ใส่ตะไคร้ลงไปครับ ใบมะกรูด มะขามใส่โหลยาย
ใส่แล้ว
บ่ได้เลย
มะขามเปียกใส่แล้ว
ซื้อบ่ได้
มะขามเปียกก็ใส่แล้ว
หม่องเดียวนี่บ่ได้เลย
รสดีใส่
500 คูณ 500 หม่องเดียวนี่บ่ได้เลย
เกลือใส่ก่อน
ซื้อได้หลายหม่องเลย ซื้อหวย
รสดีใส่ เกลือก็ใส่ลงไปครับ หอมคัก
ใส่ลงไปก่อน ใส่หลายแซ่บหลายแป้งนัว
แป้งนัวลงไปครับ หอมเลยเกลือ
เออ บ่ต้องมาทักแค่อยากถามว่าเป็นยังไง
ต้มไก่บ้านจากอุบลเลย
ตอนนี้หัวใจ
มีเพลงฟังพร้อม
มันโทรมา
โอ้ คือเสียงดี แต่หันมาทางนักร้องก่อน
อุบัติเหตุรักชน น้ำล้นออกตา
มื้อใดครับ มื้อใดสิไปอันยังเหรอ ไม่ชิงทุน
ชิงทุนครับ ร้องชิงทุนอยู่แล้วครับผม กำลังซ้อมอยู่เดี๋ยวนี้ มนต์แคนแก่นขามนะครับ บ่แม่นแก่นคูนนี่
รอติดตามนะครับ
เดี๋ยวรอติดตามผลงานเลยนะครับผม
เอาเพลงหยังครับตาจอมเนี่ย
เดี๋ยวนี่จักตอกครับ
จักตอก
งานว่างบ่ได้ครับผม ว่างนี่แม่นแล้วเฮ็ดงานหลักโลดคือจักตอกครับ
จักตอกรอกินต้มไก่เนาะ
รอกินต้มไก่แซ่บๆครับ งานว่าง
บ่มีได้ว่างเลยเนาะตาจอมเจ้าเนาะ
เออ ไปไว้ละคำแพง เย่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 
การเลยบ่ยาย
เออ เปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้วเนาะ
ชิมเบิ่งเอ้า แซ่บนะ
เปิดก่อนยังเด้อ
โอ้ หอมคัก
เดี๋ยว
หอมสมุนไพรคัก
เดี๋ยวสิส่งๆ จำครับ
โอ้ ได้การแล้วยาย
ได้การแล้วแม่นบ่
เปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว ไก่มันตัวใหญ่เด้ มันนั่นเปื่อยเด้
ลมหายใจ
น้ำไม่หลายนะเนี่ย
รวยริน แทบสิ้น
ใส่ซ่าสนุกสดกินแบบหนาไปดิ
ชีวี ขอวอนคนดีก็ต้อง
เครือเทศเปื่อยบ่ลูกนะ
อืม นี่ก็เปื่อยเบิดจ้ะ
ไว้ภาพเขาเคียงคู่เธอ ยังเพ้อ ลำเค็ญ
มามาครับตาจอม
เออเอาไปล่ะ
เขาครับ
กินข้าวบ่วันนี้
อ๋อหรือว่าเอาจากเพลงก่อนสิกินข้าว
เอา
มากินข้าวลงมากินข้าวเร็วๆ
ฮะ
เอา
เอาจากผลงานก่อนก่อนกินข้าว
เพลงย่อยอาหารบ่
ต้มไก่
ฮะ
เพลงย่อยอาหารดิ จัดไป จัดไปจัดไป
ต้มไก่ครับต้มไก่
ต้มไก่ใส่ข่าพี่น้อง แซ่บปานหยังฝีมือแม่เล็กคือเก่าครับ บ่ได้ล้างถ้วยคือเก่าล่ะครับผม
ไปกินอันนี้
มามาครับกินต้มไก่กันครับ
อัน บ่ได้ล้างถ้วยคือเก่านั่นล่ะ
เอาเงินมา
เป็นหยังติเออ เป็นหยังติบ่ได้ล้างถ้วยเพราะว่าผมล้างเอง
นั่งลงดีๆ
ตลกเลยพ่อ
<laughs>
โอ้
โอ้
ปัดโทษปัดโทษปัดโทษ
สุดยอดเลย
โอ้ยล้างไม้ล้างมือก่อน
สด
บวงมาในตาจอม
นี่ได้บวงเอา
ว่องบ่
นี่แล้วอ่ะใส่ใจ
ว่า
พักแต่ไก่อุบลนี่วะ
แซ่บครับบ่
อืม กินลูกกิน
กัน
เออ
เอาเงินแซ่บบ่เงิน
กินข้าวนำกันพร้อมลูกพร้อมหลานพี่น้องโอ้
กินต้มไก่นำกันเด้อครับบาดนี้
ต้มน้ำกันต้มน้ำกัน
แซ่บๆน้ำกันเห็นปะ
แซ่บๆนำกันครับ
มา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 พี่น้องดิ
เอา พ่อบ่เขาซ้ำน่ะตาจอม
โอ้ย บ่บ่บ่คือสิพอดีหรอกคือ
<laughs>
สี่พอเลยครับผู้เดียวนี่กับต้มไก่
เออ โอ้สิ
มามาพี่น้องมากินกันครับเออ
ผู้เดียวเลยบ่
มาได้ครับ
อืม
มามามาบาดนี่เอา
แซ่บๆนำกันครับ
เอาแซ่บๆลงมือลงมือบาดนี่เอา
เอาตัว
จัดไปจัดไป
เอาตัว จัดตัวคำใหญ่ๆตัว <laughs> คำใหญ่ๆตัวจังบาทตัว
ต้องผีได้ครับแนวมัน
โอ้ ตำแจ่วก่อนบ่
อันแรก จำเจียวก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวถึงนั่นน่ะจำ
อืม
ผมมา
อืม
มาพี่น้องมา
คุณโดดความผิด
เออ
โอ้
อืม
เป็ดเจียวกับบ่แห้งนะครับ อืม โอ้ยมาไปครับ ไก่บ้านนะครับ
อืม
มามามากินกันครับ
โอ้เหนียวบ่ครับ
เหนียว
<laughs> มันไก่ตีบ่
ผมว่าไก่ตีไก่เหนียวอีหลีตัวนี้
ไก่บ้านไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่บ้านไก่เฒ่า
มันแก่ดิ
ครับมาครับมา
ครับครับ
กินกันครับ
ไป